สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะอำเภอชุมแพนะครับ
ขอนแก่นครับผมครับ
อยู่กับพี่บอมเป็นไงพี่บอมเห็นรถครั้งแรกวันนี้
ครับผมครับ ดีครับดีถูกใจครับผม
พี่บอมเห็นผมทางไหนอะ
อ่า TikTok ครับผม
มามั่นใจได้ไงพี่ผมบอกให้พี่บอมโอนเงินมาจำหมื่นหนึ่งพี่บอมโอนทันทีนะพูดสองคำเอง
ก็ ดูจากลูกค้าดูจากอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม
เคยคิดไหมว่าจะซื้อรถแบบว่าไม่เห็นรถแบบเนี้ย
ก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิด <laughs> ครั้งแรกครับครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกไหม ถือว่ามาเลือกผมก็ถือว่าไม่พลาดนะ สุดท้ายให้พี่ฟังหน่อยว่าคนที่แบบที่เขาดูรถกำลังหารถอยู่อะว่ามีวิธีการดูแบบไหนที่แบบไม่เจอมิจฉาชีพเจอแบบพ่อค้าตัวจริงแบบเนี้ย
อ๋อครับผมก็ดูจากเอ่อร้านนะครับ แล้วก็จากรีวิวของลูกค้านะครับผมครับ ที่ว่าเขาเขาดูกันใช่ครับใช่ใช่ครับผมครับ
มารีวิวให้
ก็ถือว่าโอเคครับผมครับโอเคครับ
แล้วก็โทรด้วยพี่พี่
โทรด้วยครับต้องโทรคุย
พี่บอมมีโทรว่าเอ้ยขอดูเปิดกล้องหน่อย
ครับผมครับ
ใช่ไหม
ครับ ขอไลค์ขอไลค์ดูครับผมครับ
ถือว่ารอบคอบมาก เป็น case study เลยนะครับ พี่บอมนี่ถือว่ารอบคอบก็คือดูเช็คโปรไฟล์ร้านเช็ครีวิว แล้วก็ก่อนมัดจำขอรีวิวดู
ครับผมครับ
แบบวิดีโอคอลแบบไลฟ์สดเลย
ครับ
นะครับ ก็ผมก็จัดให้ไม่มีปัญหาเพราะเราตัวจริงอยู่แล้วนะพี่นะ
ครับผมครับ
สุดท้ายก็ขอบคุณพี่
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวลืมถามรับไหมเนี่ย
ครับ รับครับรับ <laughs> ครับ
รับนะ โอเคขอบคุณอีกทีขอบคุณครับพี่เฮงๆรวยๆนะพี่ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใครมาชุมแพพี่บอมเปิดร้านโทรศัพท์ซ่อมก็ลดไปให้สิบเปอร์เซ็นต์เลยไหมสำหรับผมเนี่ย
ครับผมครับ
ได้ไหม
ได้ครับได้
โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ